เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
20 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
สมคิดสั่งคลังถกธปท.นะคะหาแนวทางช่วยกลุ่มสินเชื่อคงค้างเกิน500ล้านบาทค่ะหลังที่ไม่สามารถเข้าถึงซอฟต์โลนธปท.ได้ นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวถึงกรณีที่ผู้ประกอบการบางส่วนโดยเฉพาะกลุ่มที่มีสินเชื่อคงค้างเกิน500ล้านบาทซึ่งปัจจุบันไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่าซอฟต์โลนของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ได้ดังนั้นจะต้องให้กระทรวงการคลังเร่งหารือกับธปท.ค่ะว่าจะผ่อนคลายเงื่อนไขได้อย่างไรโดยกลุ่มดังกล่าวจะรวมถึงกลุ่มอุตสาหกรรมพิเศษกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมและกลุ่มอุตสาหกรรมการบินโดยจะต้องแล้วเสร็จไม่เกินกลางเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งหากทำได้หวังว่าจะ การส่งออกจะกลับมาฟื้นขึ้นมาได้ในช่วงปลายปีหรือว่าต้นปี 2564 ค่ะ องค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์คดีนักฎีกานักการเมืองนะคะพิพากษาแก้สุธีและแก๊งของเสี่ยเปียงให้ร่วมชดใช้โกง จีทูจี กว่า 20,000 ล้านบาทค่ะ ศาลฎีกาได้อ่านคำพิพากษาชั้นวินิจฉัยอุทธรณ์นะคะคดีทุจริตโครงการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ จีทูจี กรณีของนายสุธีเชื่อมไทยสงฆ์นะคะจำเลยที่ 16 คดีที่อัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องนายสุธีในคดีทุจริต จีทูจี เรื่องความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐและพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคดีนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาวินิจฉัยในส่วนแพ่งว่าผู้ร้องที่1ถึง4ไม่เป็นผู้เสียหายให้นายสุธีจำเลยที่16ร่วมกับบริษัทสยามอินดิก้าจำกัดจำเลยที่10นายอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือเสี่ยเปียงจำเลยที่14และนายนิมนต์รักดีจำเลยที่15ชำระเงินแก่กระทรวงการคลังผู้ร้องที่5จำนวน 16,912 ล้าน 128,273 บาท 66 สตางค์พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีต่อมาค่ะผู้ร้องทั้ง5ซึ่งเป็นหน่วยงานราชการผู้เสียหายอุทธรณ์ว่าผู้ร้องที่1ถึง4เป็นผู้เสียหายขอให้จำเลยที่16ชำระค่าเสียหายเพิ่มขึ้นองค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์เห็นว่าผู้ร้องที่1เป็นคู่สัญญาผู้ร้องที่2ถึง3มีหน้าที่สำคัญตั้งแต่การรับจำนำข้าวเปลือกและผู้ร้องที่4มีหน้าที่กำกับให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์การระบายข้าวผู้ร้องที่1ถึง4จึงเป็นผู้เสียหายค่ะเมื่อจำเลยที่1ถึง6ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐร่วมกันใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตนำบริษัทที่ไม่ใช่ตัวแทนโดยตรงของรัฐบาลจีนเข้ามาเป็นคู่สัญญาในการทำสัญญาซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐรวม4สัญญาสัญญาที่ทำขึ้นมีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายตกเป็นโมฆะและเป็นการกระทำผิดละเมิดสัญญาดังกล่าวนะคะ จึงไม่ผูกพันผู้ร้องทั้ง 5 ค่ะสำหรับความเสียหายตามสัญญาแต่ละฉบับที่ไม่จำต้องนำค่าใช้จ่ายใดๆมาปรับลดและผู้ร้องทั้ง 5 นะคะได้รับความเสียหายนับแต่วันทำสัญญาแต่ละฉบับให้จำเลยที่ 16 ร่วมกับจำเลยที่ 10 ที่ 14 และที่ 15 ชำระค่าเสียหายตามสัญญาทั้ง 4 ฉบับรวมเป็นต้นเงินนะคะ 20,057,723,761 บาท 66 สตางค์พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินแต่ละยอดจนกว่าจะชำระเสร็จแก่หน่วยงานผู้ร้องที่เสียหายทั้ง 5นอกจากที่แก้แล้วให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งนี้ศาลยังให้ออกข้อบังคับสำหรับค่าเสียหายส่วนแพ่งที่จะต้องชำระตามคำพิพากษาชั้นวินิจฉัยอุทธรณ์กรณีจำเลยที่ 16 แล้วค่ะ จบการเสนอข่าว 20:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN